ทุกคนที่ทำงานบนเรือวิจัยลำนี้ล้วนเป็นนักเรียนที่เรียนเก่ง และมัตสึชิตะเฮคิจินอกจากจะเรียนวิชาเอกเทคโนโลยีการเดินเรือแล้ว ยังจบปริญญาตรีด้านวิศวกรรมไฟฟ้าทางทะเลอีกสองใบ ทำให้เขามีความเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ คำขอของเย่เฉินไม่ได้ยากอะไรเพียงแค่ถอดโมดูลการสื่อสารออกจากยานพาหนะ ติดตั้งระบบสตาร์ลิงก์เชื่อมต่อแล้วส่งข้อมูลไปยังที่อยู่ที่กำหนด สำหรับมัตสึชิตะเฮคิจิแล้วนี่เป็นเรื่องง่ายมาก ดังนั้นเมื่อรถบรรทุกน้ำมันมาถึงมัตสึชิตะเฮคิจิจึงใช้โอกาสที่การเติมน้ำมันจะใช้เวลาอย่างน้อยสองชั่วโมงในการกำจัดเจ้าหน้าที่ และทำการดัดแปลงอุปกรณ์ให้เสร็จภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง โมดูลระบุตำแหน่ง จี พี เอส ของยานพาหนะเป็นโมดูลแบบเสียบปลั๊กใช้งานได้ทันที เมื่อเปิดเครื่องมันจะเริ่มค้นหาดาวเทียม จี พี เอส รับพิกัดแล้วส่งพิกัดแบบเรียลไทม์ไปยังอินเทอร์เฟซข้อมูล ห้า ครั้งต่อวินาที อุปกรณ์ใดๆในยานพาหนะที่ต้องการพิกัด จี พี เอส สามารถรับพิกัดได้โดยตรงจากอินเทอร์เฟซข้อมูลนี้ เครื่องบันทึกเส้นทางการขับขี่จะบันทึกพิกัด จี พี เอส และจัดเก็บไว้ในกล่องดำสร้างบันทึกเส้นทางผ่านการบันทึกอย่างต่อเนื่อง ระบบนำทางจะบันทึกพิกัด จี พี เอส และแสดงผลบนแผนที่แบบเรียลไทม์เพื่อให้บริการนำทางแก่ยานพาหนะ อุปกรณ์ตรวจสอบเบื้องหลังยังบันทึกพิกัดแบบเรียลไทม์และอัปโหลดไปยังเซิร์ฟเวอร์ของกระทรวงศึกษาธิการ วัฒนธรรมกีฬาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของญี่ปุ่นผ่านดาวเทียม อย่างไรก็ตามเนื่องจากโมดูลการสื่อสารเดิมถูกถอดออกไปแล้ว แม้ว่า จี พี เอส จะเปิดใช้งานอยู่กระทรวงศึกษาธิการวัฒนธรรมกีฬาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ยังไม่สามารถรับพิกัดแบบเรียลไทม์ได้ ระบบ Starlink ที่เย่เฉินให้มัตสึชิตะเฮคิจิเปิดใช้งานจะอัปโหลดข้อมูลทั้งหมดนี้ไปยังเซิร์ฟเวอร์รีเลย์โดยตรง จากนั้นเซิร์ฟเวอร์รีเลย์จะส่งต่อไปยังโมเดล เอ ไอ นอกจากนี้สัญญาณวิดีโอจากกล้องติดหน้ารถ ฟังก์ชันมุมมองรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา และกล้องในห้องโดยสารยังเชื่อมโยงกับ Starlink ทำให้สามารถอัปโหลดภาพทั้งหมดได้แบบเรียลไทม์ บนหลังคาของยานพาหนะมีส่วนยื่นออกมาคล้ายกระเป๋าเป้ขนาดใหญ่ ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วเป็นการรวมเอาอุปกรณ์สื่อสารเครือข่าย ระบบระบุตำแหน่งดาวเทียมเสาอากาศกำลังสูงและอุปกรณ์อื่นๆเข้าไว้ด้วยกันมัตสึชิตะเฮคิจิได้ซ่อนสตาร์ลิงก์ไว้ที่นี่เช่นกัน แล้วปิดทับอีกครั้งทำให้การพรางตัวแทบมองไม่เห็นเย่เฉิน ติดต่อหลี่ยาหลินผ่านโทรศัพท์ดาวเทียม สั่งให้เขาพยายามดักจับข้อมูลนี้ผ่านเซิร์ฟเวอร์รีเลย์ เซิร์ฟเวอร์รีเลย์ทำหน้าที่เหมือนไฟร์วอลภายนอก แม้ว่าการดัดแปลงที่เขาสั่งให้มัตสึชิตะ เฮคิจิทำจะถูกค้นพบคนอื่นๆ ก็จะเห็นเพียงว่ามีการส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์รีเลย์ผ่านการตั้งค่าของอุปกรณ์ แต่จะไม่สามารถติดตามได้ว่าใครเป็นผู้ใช้งานหรือใครเป็นผู้ดึงข้อมูลออกมา ลี หยาหลินไม่คาดคิดว่าผู้อาวุโสของสมาคมชิงแตกสลายที่หายตัวไปในอุชัวยาจะไปถึงแอนตาร์กติกาได้จริง และไม่คาดคิดว่าเย่เฉินจะสามารถปกปิดการสอดแนมได้ในระดับหนึ่งโดยใช้วิธีนี้ เขาประทับใจมากจึงสั่งให้โมเดล เอ ไอ เริ่มดักจับข้อมูลทันที ในไม่ช้าโมเดล เอ ไอ ก็สามารถรับรู้พลวัตแบบเรียลไทม์ของรถและสัญญาณวิดีโอรอบข้างได้ เนื่องจากมีการรับพิกัด จี พี เอส บ่อยครั้งแม้ในขณะที่ขับด้วยความเร็วสูง ตำแหน่งของรถจึงแสดงผลแบบเรียลไทม์ด้วยความแม่นยำภายใน หนึ่ง เมตร ที่น่าประทับใจยิ่งกว่านั้นคือเมื่อได้รับข้อมูลจากกล้องมองรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาของรถแล้วเมื่อชายชราปรากฏตัวใกล้รถใบหน้าของเขาจะถูกอัปโหลดไปยังโมเดล เอ ไอ ทันทีซึ่งสามารถจดจำเขาได้ทันที เมื่อเห็นเช่นนี้หลี่ยาหลินจึงกล่าวกับเย่เฉินว่า คุณเย่ถ้าเราเชื่อมต่อสัญญาณเสียงจากระบบอินเตอร์คอมของรถได้ด้วยก็จะยิ่งดี เราจะได้ยินบทสนทนาของพวกเขาแบบเรียลไทม์ ด้วยชื่อเสียงในฐานะนักสืบชาวจีน ความสามารถในการหาข้อมูลของเขานั้นเหนือกว่าเย่เฉินมาก เย่เฉินนึกขึ้นได้จึงอุทานด้วยความยินดี ง่ายมาก ผอมาจะให้คนนั้นจัดการให้เร็วๆ มัตสึชิตะเฮคิจิไม่บ่นอะไรและเชื่อมต่ออุปกรณ์สื่อสารของยานพาหนะและเสียงจากวิดีโอที่บันทึกไว้ในยานพาหนะเข้ากับสตาร์ลิงก์ทันทีด้วย วิธีนี้ไม่เพียงแต่ช่องทางการสื่อสารของพวกเขาจะถูกบันทึกไว้เท่านั้น แต่บทสนทนาระหว่างคนในยานพาหนะและคนรอบข้างก็จะถูกบันทึกไว้ด้วย ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าผู้คนจะอยู่ห่างไกลเสียงไม่ชัดหรือมีเสียงรบกวนรอบข้างมาก ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะแบบจำลอง เอ ไอ กำลังปรับปรุงอย่างต่อเนื่องความสามารถในการประมวลผลเสียงจึงยอดเยี่ยมมาก มันไม่เพียงแต่สามารถขยายเสียงได้เท่านั้น แต่ยังสามารถกำจัดเสียงรบกวนรอบข้างและเสียงพื้นหลังได้อย่างสมบูรณ์ ทำให้เสียงพูดของมนุษย์ชัดเจนขึ้น ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม สองชั่วโมงต่อมารถบรรทุกขนส่งที่บรรทุกเชื้อเพลิงเต็มคันหลายสิบตันก็เริ่มเดินทางกลับ พิกัดของรถได้รับการอัปเดตแบบเรียลไทม์ในแบบจำลอง เอ ไอ และการสื่อสารทุกช่องทางได้รับการแปลเป็นภาษาจีนโดย เอ ไอ แบบเรียลไทม์ เมื่อหลี่หยาหลินเห็นบทสนทนาที่แปลโดย เอ ไอ เขาก็สังเกตเห็นจุดที่น่าสงสัยหอลายจุดทันที ตัวอย่างเช่นพวกเขาพูดถึงชื่อรหัสภายในสี่ชื่อในบทสนทนา ได้แก่ทีมสำรวจภาคพื้นดินที่หนึ่งทีมสำรวจภาคพื้นดินที่สองทีมสำรวจภาคพื้นดินที่สามและทีมสำรวจทางอากาศนี่แสดงให้เห็นว่าอีกฝ่ายกำลังดำเนินการสำรวจขนาดใหญ่มาก นอกจากนี้พวกเขายังพูดถึงเมืองใต้ดินหลายครั้งในการสนทนา และถามอีกฝ่ายซ้ำๆว่าผลการสแกนเรดาร์แสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ที่จะมีเมืองใต้ดินอยู่หรือไม่ ดังนั้นเขาจึงรายงานสถานการณ์ให้เย่เฉินทราบทันที เย่เฉินจึงตระหนักว่าอีกฝ่ายกำลังสแกนแผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกาอย่างต่อเนื่องเพื่อค้นหาเมืองใต้ดิน ตามหลักเหตุผลแล้วสถานที่แห่งนี้ต้องมีอยู่ก่อนการกำเนิดของมนุษย์โฮโมเซเปียนนานแล้ว แม้แต่ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าในปัจจุบัน มนุษย์ก็ไม่สามารถสร้างเมืองใต้แผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกาได้ นับประสาอะไรกับคนโบราณกล่าว อีกนัยหนึ่งหากไม่มีอุปกรณ์และเสบียงที่เพียงพอ คนโบราณคงต้องพินาศอย่างแน่นอน ขณะที่เขาครุ่นคิดเรื่องนี้เขาก็นึกถึงหลินว่านเอ๋อขึ้นมาทันที หลินว่า นอเอ๋อมีร่างกายอ่อนแอแต่เพราะเธอได้กินยาเม็ดเขียวอมตะแล้ว ความหนาวเย็นจัดจึงไม่ใช่ปัญหาสำหรับเธอ จากนั้นเขาก็คิดว่าหากหลินว่านเอ๋อซึ่งไม่ได้ฝึกฝนวิชาใดๆยังสามารถทนต่อความหนาวเย็นจัดได้ แล้วผู้ฝึกฝนวิชาอย่างเขาหรือแม้แต่ผู้ที่มีระดับการฝึกฝนสูงกว่ามาก จะสามารถเข้าไปในแอนตาร์กติกาได้อย่างไร สำหรับผู้ฝึกฝนพลังปราณการเดินทางมายังแอนตาร์กติกาคงไม่ใช่เรื่องยาก แม้ว่าการเข้าในฤดูหนาวจะยากแต่ในฤดูร้อนก็ไม่ใช่ปัญหา ดังนั้นการเปรียบเทียบระหว่างยุคโบราณและยุคปัจจุบันจึงค่อยๆก่อตัวขึ้นในความคิดของเขา ในแอนตาร์กติกาปัจจุบันคนธรรมดาเข้าได้ยากแต่เหล่านักวิทยาศาสตร์สามารถเข้าไปได้ด้วยอุปกรณ์ที่เหนือกว่า ในแอนตาร์กติกาโบราณคนธรรมดาไม่สามารถเข้าไปได้เลย แต่ผู้ฝึกฝนพลังปราณสามารถเข้าไปได้ด้วยพลังปราณอันทรงพลังของพวกเขา นี่หมายความว่าในสมัยโบราณแอนตาร์กติกาเป็นที่หลบภัยที่แท้จริงสำหรับผู้ฝึกฝนพลังปราณ แม้แต่ภูเขาที่ลึกที่สุดของเทือกเขาแสนลูกก็ยังสามารถเข้าไปได้โดยบังเอิญโดยคนธรรมดา แต่แอนตาร์กติกาเป็นไปไม่ได้เขตละติจูด สี่สิบ ที่คำรามทำหน้าที่เป็นกำแพงป้องกันตามธรรมชาติ ปิดกั้นคนธรรมดาอย่างสมบูรณ์ ดินแดนบริสุทธิ์แห่งนี้ที่ถูกตัดขาดจากคนธรรมดาอย่างสิ้นเชิง เป็นสนามฝึกฝนในอุดมคติสำหรับผู้ฝึกฝน พลังปราณผู้อาวุโสของสมาคมชำระล้างที่แตกสลายซึ่งกำลังค้นหาเมืองใต้ดินที่นี่ อาจถูกสร้างขึ้นโดยผู้ฝึกฝนพลังปราณในสมัยนั้นหรือไม่ แอนตาร์กติกายังคงไม่ถูกแตะต้องอย่างน้อยหลายพันปีในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ หากนิกายใดฉวยโอกาสนี้และพัฒนาขยายพันธุ์ในที่นั้นเป็นเวลาหลายร้อยหรือหลายพันปี นิกายนั้นย่อมมีขนาดใหญ่มากอย่างไม่ต้องสงสัย แม้ว่าแผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกาจะมีอยู่มานานหลายร้อยล้านปีแล้ว แต่อุณหภูมิที่รุนแรงพายุรุนแรงและพายุหิมะทำให้ผู้ปฏิบัติธรรมที่เกิดใหม่ เด็กและผู้สูงอายุไม่สามารถทนต่อสภาพอากาศที่รุนแรงเช่นนั้นได้หากพวกเขาจะอาศัยอยู่ที่นั่นในระยะยาว ดังนั้นทางเลือกที่ดีที่สุดคือการสร้างเมืองใต้ดินที่สามารถหลบภัยจากพายุได้ หากข้อสรุปทั้งหมดนี้เป็นจริงผู้ปฏิบัติธรรมเหล่านี้ก็สูญเสียหนทางสุดท้ายสู่การบรรลุธรรมในช่วงยุคสิ้นสุดของธรรมะ มีเพียงสองความเป็นไปได้สำหรับพวกเขา ไม่พวกเขาก็ค่อยๆตายไปรุ่นต่อรุ่นจำนวนของพวกเขาลดลงพวกเขาตกอยู่ในกับดักประชากรและในที่สุดก็สูญสิ้นไปทั้งหมด หรือพวกเขายังคงขยายพันธุ์ต่อไปในมุมใดมุมหนึ่งที่ไม่รู้จักจนถึงทุกวันนี้